โตโยต้ายาริส หนึ่งจุดสอง ตัว High ท็อปสุดนะครับผมรุ่น Cross หนึ่งจุดสอง เกียร์ออโต้นะครับผมคันนี้จะสวยแค่ไหนตามผมมาชมและที่สำคัญแตกต่างจากตัวเดิมขนาดไหนตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วเช่นเคยนะผมวันนี้ผมก็มีรถเก๋งนะผมอ่าเป็นตัว Cross นะถ้าเป็นกระบะเขาก็เรียกว่า V Cross นะตัวนี้นะผมจะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง High Cross CVT นะผมเกียร์ออโต้ปี สิบเก้า จะใช้งาน ยี่สิบ นะผมต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้ให้ความแตกต่างจากตัวธรรมดามาค่อนข้างเยอะนะผมไม่ว่าจะเป็นความสูงนะผมเพิ่มจากตัวธรรมดามาประมาณ สามสิบมิลลิเมตรนะผมจาก แปดสิบหก แรงม้าเพิ่มมาเป็น เก้าสิบ กว่าแรงม้าเลยนะผมคันนี้ได้ตัวท็อปสุดนะผมตัว High นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะผมแต่ว่าจะเป็นหลอดสีส้มนะอ่าตัวนี้จะมีไฟ daylight ให้ด้วยนะผมสเกิร์ตรอบคันนะตัว Cross นะชุดแต่งตัวนี้ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับผมนี่ตัวนี้แต่งมาจากโรงงานเลยนะผมอ่ะข้างหน้าก็ทำมาค่อนข้างสวยงามมากนะผมมีซุ้มล้อตรงนี้ให้ด้วยนะสีดำนะอ่าป้ายแดงมีแน่นอนนะผม หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะผมถูกกว่าป้ายแดงเกือบเกือบสองแสนนะผมล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กสีดำนะครับผมเป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะผมตัวนี้ก็คือตกแต่งมาได้สวยงามมากนะผมมีขาวแล้วก็ดำตัดมานะผมส่วนตัวรถนะอ่าตรงนี้นะผมนี่ ตรงนี้จะเป็นกระจกสีดำเพิ่มความสปอร์ตมาแล้วเรียบร้อยนะผมไฟเลี้ยวที่หูกระจกนะรถสวยมากมีกล้องเดิมจากศูนย์นะผมกล้องเดิมโรงงานนะข้างหน้าก็มีข้างหลังก็มีเดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดูนะผมว่ามันเป็นแบบไหนกล้องเดิมโรงงานหลังคา สีดำนะผมทรงสปอร์ตแล้วนะอ่าหลังคาสีดำลงหน้าเล่มให้เป็นขาวดำนะผมคันนี้นะอ่าสวยงามมากมีคิ้วกันสาดแล้วเรียบร้อยนะผมรถรุ่นนี้นะครับผมโอ้โหออปชั่นให้มาเยอะมากนะผมให้ความสูงมาเพิ่มอีกนะครับผมนี่สวยเดิมจริงเดิมโรงงานทุกจุดนะครับผมอ่า มาต่อตรงนี้นะผมตัวนี้จะเป็นครีบฉลามนะผมนี่ ไม่ใช่หูฉลามฉลามนะผมเป็นครีบแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับผมนี่ดำเงาให้ไปเลย ไฟท้ายนะผมไฟท้ายให้มาสวยงามมากโคตรยาวนะผมอ่าขับตอนกลางคืนสว่างไสวแน่นอนนะครับผมอ่าด้านท้ายก็จะเขียนว่ายาริสนะครับผมยาริส Cross นะครับผมนี่ถ้าเป็นรุ่นของเขานะครับผม Cross High ก็คือตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับผมก็คือสวยงามลงตัวด้านท้ายก็จะมีสีดำแซมมาอย่างนี้สเกิร์ตนะครับผมโอ้โห สำหรับใครที่อยากเล่นรถเก๋งแล้วเดินป่าเดินเขานะผมคันนี้ผมก็แนะนำเลยนะผมนี่ ดูด้านท้ายนะผมนี่ด้านท้ายนะ อ่า ตกแต่งมาได้สวยงามยังเดิมโรงงานทุกจุดนะผมนี่ แล้วที่สำคัญนะคันนี้มีแอร์แบ็กมาให้ทั้งหมดเจ็ดลูกนะผมนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเติมลมแบบ ตัวนี้แล้วนะผมนี่เติมลมหรือว่าป่ายางฉุกเฉินนะผมตัวนี้อ่าวิธีใช้นะผมก็ดูใน YouTube หรือว่าคู่มือรถได้เลยนะผม อ่าแล้วก็นี่นะครับผม ก็คือเดิมหมดไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมมาตัวนี้ผมเพิ่งติดฟิล์มให้ลูกค้านะผมมันเลยยังติดไม่สนิทนะผมสำหรับตัวกล้องหลังนะตอนนี้ก็อย่าผมดำเนินการทำให้มันดีนะผมแล้วก็มีไล่ฝ้าด้านหลังนะผมนี่ ตัวท็อปสุดต้องมีนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมปิดก่อนดีกว่านะครับผมอ่ะ แล้วก็นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรตัวปัดด้านท้ายนะนี่ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยสไปสไปเลอร์นะครับผมนี่ ตกแต่งมาได้สวยงามมากนะผมตัวนี้สำหรับรุ่นคอร์สนะโอเคเดี๋ยวผมพาไปชมภายในห้องโดยสารกันต่อครับว่าจะสวยและ วี ไอ พี แค่ไหนตามผมมาเลยครับ โอเคครับเรามาถึงภายในแล้วนะครับผมสำหรับภายในนะจะเป็นเบาะหนังสีดำด้ายแดงนะผมอ่าก็คือสวยงามมากเป็นโทนสีดำนะผมมีดำด้านดำเงาแล้วก็มีสีเงินแซมเข้ามานะผมคือสวยงามมากระบบไฟฟ้าทั้งคัน แอร์แบ็กทั้งหมดเจ็ดลูกนะผม อ่าเสาเสาข้างนะผมทั้งสองฝั่งนะผมมีสองลูกแล้วก็พวงมาลัยอีกหนึ่งลูกใต้หัวเข่าหนึ่งลูกแล้วก็ฝั่งคนขับหนึ่งลูกนะผมแล้วก็มีที่เบาะ ด้วยนะผม อ่าเบาะอีกหนึ่งลูก ด้านท้ายนะผมท้ายสุดนะอ่าอยากให้ตากล้องแพนมาเลยนะครับผมอ่าตากล้องแพนมาเลยแล้วก็มีตรงนี้อีกด้วยนะผมสองลูกนะทั้งสองฝั่งนะผมสองลูกเลยก็คือให้แอร์แบ็กมาทั้งหมดเจ็ดลูกนะอ่าโอเคเดี๋ยวไปต่อที่ด้านหน้ากันเลยดีกว่าก็คือออปชั่นมันเยอะก็อยากให้ลูกค้าดูดูให้มันแบบ ละเอียดไปเลยนะผมนี่ ตัวปูพื้นนะผมมาจากโรงงานเลยนะเป็นรุ่นเฉพาะนะผมที่เขาทำมาให้นะก็มีให้ทั้งคันเลยนะผม อ่ะพวงมาลัย multifunction นะผมรับสอกรับสายผ่านพวงมาลัยได้หมดนะครับผม นี่แอร์ออโต้ แอร์ออโต้หน้าจอ touch screen นะผม แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะอ่าเกียร์ออโต้โอ้โหสวยงามมากอ่ะตากล้องโชว์เลขไมล์เราหน่อยดิสี่หมื่น สองพันห้าร้อยเก้ากิโลเมตรเท่านั้นนะผมเลขไมล์ไม่เยอะนะผมอ่า ก็คือสวยเลยเอาโดยรวมนะผมได้รถปีใหม่ไม่น้อยแล้วก็สวยด้วยนะผมโอเคเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันนะผมว่าจะสวยแค่ไหนตามผมมาเลยครับโอเคครับเรามาถึงห้องเครื่องแล้วนะผมห้องเครื่องเดิมโรงงานทุกจุดนะผมเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะผมหรือ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีเบนซินนั่นเองนะผมอัตราการกินน้ำมันอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม โลต่อลิตรนะผมนี่แรงม้าจากตัวรุ่นธรรมดานะผมแรงม้าจะอยู่ แปดสิบหก ตัวนี้เพิ่มแรงม้ามาแล้วนะผมอยู่ที่ เก้าสิบสอง แรงม้านะครับผมอ่าโคตรสวยนะเครื่องยนต์และที่สำคัญได้เดิมโรงงานแผ่นกระปอกแผ่นกระโปรงคือเดิมหมดทุกจุดนะผมอ่าตัวนี้นะผมเพิ่มมาจากตัวเก่านะตัวเก่า แรงบิดมันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดแรงบิดนะผมตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีกเป็นหนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตรนะผมอัตราการเร่งนะผมอยู่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะก็คือสวยงามอัตราการเร่งดีขึ้นอีกด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับ ภายในห้องเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมขอย้ำรายละเอียดคันนี้อีกครั้งนะครับผมสำหรับคันนี้จะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง High Cross เครื่องยนต์ เบนซินนะครับผมอ่าเป็นเกียร์ออโต้นะปี สิบเก้าจะใช้งาน ยี่สิบ ผมเปิดราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมประหยัดจากป้ายแดงไปประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมคันนี้นะครับผมฟรีดาวน์ผ่อนไปเลยเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมของแถมที่ผมจะมีให้ หนึ่ง ประกันภัยบนท้องถนนแถมให้เลยหนึ่งปี สอง warranty เครื่องเกียร์ สาม ฟรีค่าจัดค่าโอน สี่ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน ห้า ทำสัญญาฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะครับผมอ่าสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจรถเก๋ง หนึ่งจุดสอง รุ่นคอนะผมอ่าหรือว่าเรียกง่ายๆก็เป็นตัวลุยป่านะอ่าตัวลุยลุยป่ามันจะสูงจากตัวธรรมดามาประมาณ สามสิบมิลลิเมตรนะครับผมจัดเลยครับคันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมโทรหาผมนะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะครับผมสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับลาไปก่อนครับ